สวัสดีครับ พบกับช่อง Elephant Pookie นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเดตอาการน้องนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดร.ชยานันท์นะครับ ที่ได้กรุณานะครับ มอบถังน้ำ มาให้กับน้องปุ๊กกี้และก็พี่แม่สร้อยนะครับ ไว้ใช้สำหรับ ให้น้องได้ดื่มน้ำ ในช่วงที่น้องอยู่ ในพื้นที่ ด้านหลังของบริเวณวัดป่าเจียงนะครับผม รวมทั้งกล้วยนะครับ ผลไม้ครับที่ท่านได้ กรุณานำ มามอบนะครับ ไว้ให้สำหรับน้องปุ๊กกี้ ได้กินครับในช่วงที่
ตักก็ตักเลย
น้องยังมีอาการ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับผม น้องดู ซึมๆนะครับ ไม่ค่อยจะร่าเริงเหมือนแต่ก่อน เดี๋ยววันพุธนี้นะครับ คุณหมอจะได้มาดูอาการน้องว่าน้องมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง และก็จะได้ไปตรวจดูอาการ เพื่อนๆของน้องปุ๊กกี้ด้วยนะครับ ที่
บอกอะไรยังพอมี
ถูกฟ้าผ่า
ตักก็ตักเลย
ใน วันเดียวกัน วันนี้นะครับ
โดนแล้วตัวนี่
สังเกตดูว่าน้องจะดื่มน้ำ
ตัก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 สูงก่อนเลย ตักเลยตักเลย
นิดเดียวนะครับ
อ่ะบนสูงบน
ไม่มากเท่าไหร่
ตักสูงก่อนเลย
บนสูง
ส่วนมาก จะเป็นพี่แม่สร้อยมากกว่านะครับ ที่เล่นน้ำและก็ดื่มน้ำ
เตะเลยไหมเตะไหม ไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็มีเอาน้ำเอาถังในน้ำอันนั้นตักมาเทไว้
ตอนนี้กำลังรอน้องปุ๊กกี้อยู่นะครับ ที่ ด้านนอกซุ้มประตูของวัดป่าเจียงนะครับ แต่ดูเหมือนว่าฝนกำลังเริ่มจะตกลงมาแล้วครับ มาแล้วครับ น้องกำลังเดินมาครับ ตอนนี้เห็น ตัวนิดเดียวนะครับ น้องปุ๊กกี้นะครับ ก็จะมาพักอยู่ที่นี่ในช่วงกลางคืนนะครับ ส่วนกลางวันก็จะไปอยู่ในป่ากับพี่แม่สร้อยนะครับ พื้นที่จุดนี้นะครับ จะเป็นของญาติ นะครับ ผมก็เลยมาขอใช้พื้นที่ชั่วคราวในการ ขอให้น้องอาศัยนะครับ เพราะตรงนี้ไม่มีโรงช้างนะครับ ซึ่งกลางวันอากาศจะร้อนมากนะครับ เรา ก็ต้องนำน้องไปอยู่ในป่า ซึ่งมีร่มเงาให้น้องอยู่ ซึ่ง จะเป็นผลดีกับน้องมากกว่า จุดนี้เป็น พื้นที่ของญาตินะครับ ซึ่ง เราได้มาขอใช้พื้นที่ชั่วคราว ในการให้น้องอยู่ แต่ว่า เรา ไม่สามารถที่จะ สร้างโรงช้างอย่างถาวรได้นะครับ
เมื่อเช้ามันล่าเริงอยู่นะ ยังซึมอยู่ดูหน้ามันด้วย
แล้วเลยฮะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปุ๊กกี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ